ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ตรงนั้นก็มี ตรงนั้น อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก่อน แต่ว่าดอกเล็กๆ อย่างนี้จะยังไม่เก็บ เอาแค่ดอกใหญ่ ยังเล็กอยู่ หัน เหยียบไปก็มีนะ แต่ว่าเหยียบดอกเล็ก ดอกน้อยๆ บ่เห็นนะคะ แม่นบ่ได้ไหม บ่เห็น เพิ่งเกิดเองเนี่ย ยังไม่โตเลย ยังไม่โต แสดงว่าแถวนี้จะขึ้นเต็มไปหมด ไปเดินสำรวจก่อน สำรวจก่อน โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว ว้าย นี่ไง นี่ อันนี้เหมือนมีรอยคนมาเก็บละ เพิ่นน่าจะคิดว่ายังน้อยอยู่เลยบ่เอา ต้องเข้าใจ แต่ว่ายังเล็กอยู่ เดี๋ยวจะเอาสองดอกนี้ก่อน อันนั้นยังเล็กยังไม่เอา